สวัสดีครับ พบกับผมแชมป์พัชระนะฮะวิศวกรจากบริษัท คอมพลีทไมโครไพล์ นะครับ วันนี้นะฮะเราจะพาไปดูนะฮะการตอกเสาเข็มไมโครไพล์นะของการต่อเติมบ้าน วันนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านคาซ่านะครับย่านรามอินทรานะฮะหลังนี้เนี่ยเรามีพื้นที่ข้างด้านข้างเนี่ยค่อนข้างแคบนะครับแต่เราสามารถทำงานได้ และโจทย์ของหลังนี้อีกอันหนึ่งก็คือ ลูกค้าไม่ต้องการให้ใช้ไฟบ้านของลูกค้าเอง เราก็เลยใช้เครื่องปั่นไฟของบริษัทนะฮะฉะนั้นไม่ต้องไปยุ่งกับไฟลูกค้าเลย จริงๆแล้วเรา X กับบริษัทใหญ่บริษัทหนึ่งนะฮะ บริษัท CPAC นะครับในการปรับปรุงบ้านหลังนี้นะฮะ CPAC ของ SCG และเดี๋ยวเราพาไปชมกันครับว่าหน้างานเนี้ยพื้นที่แคบแต่ว่าสามารถลงเสาเข็มได้ 18-21 เมตร และทุกต้นเราเช็คโบเขาและดูการรับรองน้ำหนักได้ทุกต้นนะครับ เดี๋ยวไปชมกันครับ เอาขี้ปูนนะครับ ที่ตอนเทมันติดรอบเพจอยู่ออกนะครับ ก็จะมีการเคาะนะครับ เพื่อให้พื้นที่เชื่อมมันเต็มเต็มนะครับ ที่ค่อนข้างแคบนะครับ ก็สามารถเข้าทำงานได้นะครับ โดยงานนี้นะฮะเราไม่ได้ทำการต่อไฟบ้านกับทางของเจ้าของบ้านเลยนะครับ เราใช้เครื่องปั่นไฟของบริษัทนะครับ ข้อดีก็คือปลอดภัยฮะเพราะว่า ไม่แล้วก็ไม่เปลืองไฟเจ้าของบ้านด้วยนะครับ กำลังจะลงต้นแรกนะครับ พอลงไว้ได้ส่วนหนึ่งปุ๊บเราเช็คอีกครับว่าได้ดิ่งไหมนะฮะ ช่างพยายามนะฮะล็อกปั้นจั่นนะครับ ให้นิ่งนะฮะแล้วทำการเชื่อม การที่ปั้นจั่นเอียงเนี่ยจะต่อก็จะทำให้เข็มมีปัญหาได้นะครับ ดังนั้นเราต้องเซตทุกอย่างให้มันแข็งแรง เป็นหลุมที่2นะครับแต่เป็นต้นที่1ใช่ไหมแล้วก็ต้นที่2แล้วก็ถ่ายรูปตรง ฉะนั้นไม่มีการโกงฮะชัดเจนครับ